สวัสดีค่ะ สวัสดี FC มนิสา แก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า มาเบิ่งดอกไม้เบโจ เบโจตัดดอกไม้ ตัดเบอร์แรกบ่ มื้ออื่นวันพระ วันนี้วันโกน ตัดคือกัน ตัดแล้วล่ะ ยังบ่ได้มัดอยู่ สั่งจองได้เด้อพี่น้องจ้า ป้า มีแต่ดอกบักใหญ่ ตัดได้ตะกร้าหนึ่งล่ะ
เออ ได้แถวหนึ่ง
บ่ เอาไปตลาด ผู้ใดอยากได้ดอกไม้พี่น้องจ้า ดอกไม้พันธุ์ได้นี่ฮะ ดอกไม้พันธุ์ไปร้อยมาลัย เบอร์ 1มันจักบาท เบอร์ละจักบาท ดอกจักบาท ร้อยละ 80 รวมบ่ ไซส์ใหญ่ร้อยละ 80 ไซส์ใหญ่ร้อยละ 80 จ้ะพี่น้อง แล้วก็รองลงมาอีก กระถืกลงมาอีก ใหญ่สุด อันนี้ตัดไปตลาดแล้ววะ
มีคนซื้อนี่นะ มีคนมาส่งมารับนะ
เอาแล้วลูกค้าตะเก่าเด้ซะ ปีตะเก่าฮะ
ลูกค้าตะเก่าก็บ่ได้อันนี้ บ่ได้พกค่ะ เบิ่งมันหักหมด
มันใหญ่
มันอุ้ม
มันดอกหัว เออ มันอุ้มน้ำแล้วมันหนักบัดนี้
ต้นมันก็หักเบิ่ง
ผู้สายไฟก็บ่เอาอันนั้นมานะขึ้น
จัก สายไฟก็
เออ เอาอัน
จักหน่อยแนวหนึ่ง จักหน่อยแนวหนึ่งอยู่
เอาอันนะไม้ไผ่มาโยงขึ้น
จังใดก็บ่ดี
เบิ่งผู้นอนอยู่ตามขี้ดิน ตัดดอกไม้พี่น้อง เบิ่งเบโจตัดดอกไม้ มื้ออื่นวันพระแล้ววะ
เออ
คุณยายก็ตัดแล้ว เขาหาก็ตัดแล้วได้กระสอบหนึ่ง ยังบ่ได้มัดอยู่
ใส่ไง
ใหญ่แล้ว ใหญ่สุดบ่ฮะ
เออ
หรือปล่อยให้มันใหญ่กว่าหาอีก ดอกไม้พี่ อันนี้ต้นนี่ก็บักใหญ่หนึ่งไง ผู้ใดอยากได้ดอกไม้เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ส่งทางไกลบ่ ส่งได้อยู่บ่ทางไกล ห่าน <laughs> พิกัดดอนแคนพี่น้องสกล และเลาะสกลส่งได้อยู่เลาะสกล ต่างจังหวัดส่งบ่ได้มันสิเน่า ขนาดกระเสริมสิปลูกหลายเนาะ มันต้องหาตลาดคือเขา ต้องหาตลาดลงแบบมีคนรองรับแบบ
คนมาซื้อ
มีคนมาเอาในสวนเฮาแบบ เออ ได้ละดอกไม้ได้เดือนพอตัดแล้วเขาก็มาเอาให้แบบนี้มันยังเป็นตาเฮ็ด อันนี้เฮ็ดไปมันบ่มีตลาดรองรับพี่น้องจ้า หาตลาดให้แหน่เด้อ ผู้ใดรับซื้อก็ติดต่อมาแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง
ติดต่อมาซื้อ
ติดต่อมาซื้อให้แหน่เด้อ คนอีสานเขาบ่มีหยังเฮ็ดเขาก็อยากเฮ็ด แต่หันบ่มีคนอันพ่อค้าคนกลางมารับซื้อให้พี่น้อง ปลูกหยังได้หมด ถ้าอยากได้ บ่อยากได้ดอกไม้ก็บอกอย่างอื่นก็ได้ อยากได้หยัง ถ้ามารับตลอดหั้นเนาะ นาดาวเนาะ ปลูกได้หมดซุอย่าง ถ้ามีพ่อค้าคนกลางมารับให้ มันบ่มีพ่อค้าคนกลางมารับมันก็เฮ็ดยาก ปลูกมักสาลี่ก็พอแต่ได้ขายอยู่แถวบ้านเฮาพี่น้องจ้า มันบ่พอแต่สิได้เฮ็ดหยังหลายๆ มันบ่มีพ่อค้ามารับ ยายยังว่าได้ยายแบบไปนั่งขาย อย่างละน้อย ละเล็กละน้อย
มันก็ไปนั่งขาย มันก็ได้ขายแต่วัน
อันนี้ก็ดอกไม้ไปนั่งขายก็ได้ขายแต่วันศีล วันธรรมดาจันทร์ วันธรรมดาบ่แม่นวันพระวันศีลมันก็บ่ออก หนาวเนาะ ดอกไม้ดกแท้ผู้ ดอกน้อยๆ ก็นะ
โอ้ พร้อมกันเลยวะ
ดอกน้อยๆ ขยะอยู่ ตัดแล้วก็ได้เบิ่งผู้ ตาสะอ่อนแท้ เขาสาวน้อมเขาก็มีวงส่งบ่ เขาเอ่ยอันนั้น
ว่านี้น้อมมาส่งมัน ติดต่อเขาซา มันก็เขาไปซื้อมุงใหม่
บ่แม่นมันออกพร้อมกันหมดบ่นี่
ออกพร้อมกันหมด มันรถ
ออกพร้อมกันหมดซุสวนเนาะ มันต้องบ่าห่างกันปลูก ดอกไม้จ้ะพี่น้อง ผู้ใดเป็นพ่อค้าคนกลางมารับซื้อดอกไม้ให้อันเบโจเนี่ยเด้อนี่ ดอกไม้พันธุ์นะคะ ไซส์ใหญ่ 80 ดอกต่อ 100 บ่
80 70 60
เออ มันหลายไซส์พี่น้องจ้า นี่ดอกใหญ่นี่ ดอกใหญ่แล้วก็ดอกรองลงมา มันหาตลาดบ่ได้จ้ะพี่น้อง ซื้อผัดเบี้ยละบาท 2 บาทผู้ใดแม่นบ่
2 บาท
เบี้ยละ 2 บาท พี่น้องจ้าเบิ่งนี่ ซุบสิซ้ำฝ่ามือล่ะ ถ้าดอกใหญ่สุดบ่แม่นฝ่ามือผู้บ่ มันหนักหนำเนาะ งามแท้พี่น้อง ขนาดมันยังบ่ได้บานหมดเลยนี่ เบิ่งพู้น ข้างในมันยังเป็นอันนั้นอยู่ เป็นกีบเป็นกีบอยู่ ดอกดาวเรืองพันธุ์พี่น้องจ๋า ของคุณยายค่ะ บ่แม่นดอกดาวเรืองพันธุ์ ของคุณยายตัดแล้วก็มัดขายกำละ 5 บาท แบบนี้มันตัดดอกเนาะ อันนี้แบบตัดดอก มันมัดบ่ได้พี่น้องจ๋า บ้งนี้มันอันนะ บ้งนี้มันพ้อย มันสิหัก มันมัดคือของคุณยายบ่ได้ได้ มันมัดเป็นช่อเป็นช่อไม่ได้ มันสิหัก อ้า ผู้ดอกนี่ ดอกนี่หันพี่น้อง ตัดจักเทื่อแล้วกูตะออกนี่ เล็มตลอดบ่
ตัดเมื่อวาน
บ่ ป้า ผู้ ยังบ่ได้ออกหมดเลยนี่ฮะ รับซื้อดอกไม้ให้ในเด้อพี่น้องจ้า ป้า มีแต่ดอกงามๆ ไม่มีคนมารับดอกไม้เลย
ได้หยัง
ยายก็เก็บผักนี่แล้ว ได้หัวปี ได้ผัก ได้อันดอกไม้นี่แล้ว เมื่อวานนี่ผักเรายังบ่หมดละมั้ง เอาไปหลาย ยอดบวบ ใส่ปุ๋ยแล้วแตกนี่ ยอดบวบก็ได้ เบิ่งพี่น้อง ผมมันยังบ่ได้บานหมดเด้นี่ คันบานหมดสิส่ำใดนี่ ป้า ส่ำฝ่ามือเลยตัวนี้ ได้แต่ดอกไม้นี่บ่
บ่ได้เก็บหยัง หมากบวบก็ยังบ่ได้เก็บ
เออ ยายก็เก็บหมากบวบ เก็บอันนั้นแล้วอย่างละน้อย
ฝนตก
เขาก็เข้าเมือตัดอัน ยอดอันนั้น ยอดมะระอยู่เฮือนกับอัน บักผักติ้ว ยอดผักติ้ว
เอามามัดโคใส่กัน
เอาไปนั่งมัดอยู่พู้นเลยเด้ เอาไปนั่งมัดอยู่พู้น มันยังบ่แตก มันยังบ่หัก
มันมัดแบบอันนี้มัดต้นมันหั่นนะ
ฮะ
มัดต้นฮุบใส่กันนะ มันหนักมันก็หักเนาะ
เออ มันอมน้ำ ป้า งามกระดอกระเดียดอกไม้ ดอกไม้สวยๆ เลยจ้า พี่น้องจ้า เบโจเอาไปนั่งขายอยู่ตลาดกับคุณยายพุ่นละ ผู้ใดอยู่ไกลไปซื้อเบโจเด้อ ตลาดดงมะไฟ ตลาดสดดงมะไฟ ป้า ตัดได้กัน ไปนะ หามีแต่เห็ดเฒ่าๆ ได้คอยล้าง คอยล้างเอา
ไปคู่มื้อก็ยังเฒ่า
เออ ป้า พี่น้องจ๋า เบิ่งผู้ ได้หนึ่งตะกร้า เออ เราไปแล้วก็มา กูแต่เช้าเขาลงมา เราก็มาละ ลงมาเอาข้าวลงมา น้าแป้งก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ คลิปนี้สวัสดีค่ะ สะออนดอกไม้เด้